ตอนที่ สามพันเก้าสิบสอง งานวันเกิด มิสเตอร์หยางรู้สึกราวกับว่าเขากำลังฝันอยู่ เขาแทบไม่อยากเชื่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น เทพสปิริตที่ทุกคนต่างเคารพบูชานั้นเชื่อฟังคำสั่งของหานเซินแถมอีกฝ่ายยังเรียกหานเซินว่าท่านอีก เพียงแค่หานเซินเอ่ยปากบอก เทพสปิริตคนนั้นก็มอบโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่สมบูรณ์ให้กับเขาในทันที มันทำให้มิสเตอร์หยางยิ่งเคารพหานเซินมากขึ้นกว่าเดิม เขาคืออะไรกันแน่ เขากำเนิดมาจากไข่ยีน แต่แม้แต่เทพสปิริตก็ยังเคารพเขา มันมีคนที่ยิ่งใหญ่อย่างเขาอยู่จริงๆอย่างนั้นเหรอ มิสเตอร์หยางไม่สามารถจินตนาการถึงต้นกำเนิดของหานเซินได้ แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่มิสเตอร์หยางรู้ ซึ่งก็คือหานเซินเป็นสิ่งมีชีวิตที่เหนือกว่าขุนนางเลือดพระเจ้า ขุนนางเลือดพระเจ้านั้นสามารถต่อสู้ร่วมกับเทพสปิริตได้ แต่นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาได้รับการยอมรับจากเทพสปิริตและได้รับอนุญาตให้ใช้พลังของพวกเขาได้ ความสัมพันธ์แบบนั้นทำให้พวกเขาเท่าเทียมกัน มิสเตอร์หยางนั้นไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับเทพสปิริตที่หวาดกลัวต่อขุนนางเลือดพระเจ้ามาก่อน มันเป็นเรื่องที่เหนือจินตนาการ นายท่าน ข้าแก่ขนาดนี้แล้ว แต่ตอนนี้ข้ากลับได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริตมา ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของข้าเป็นความจริงแล้ว ในโลกใบนี้ข้าไม่ปรารถนาอะไรอีกแล้ว ชีวิตของข้าเป็นของนายท่านทั้งหมด มิสเตอร์หยางโค้งคำนับ ถึงแม้มิสเตอร์หยางจะเป็นคนที่มุมานะ และมีพรสวรรค์ในเรื่องการตามหาชีพจรพระเจ้า แต่เขาก็ไม่เคยได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริต นั่นทำให้เขาไม่สามารถกลายเป็นมิสเตอร์จริงๆได้ บ่อยครั้งที่เขาจะถูกข่มเหง เขาคิดเสมอว่ามันไม่มีความหวังอีกต่อไปแล้ว แต่ตอนนี้เขากลับได้รับโลหิตชีพจรเทพสปิริตมา แถมมันยังเป็นโลหิตชีพจรเทพสปิริตที่สมบูรณ์แบบ หานเซินยิ้ม แต่เขาไม่ได้พูดอะไร บางสิ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำ ไม่ใช่แค่พูดออกมา ความซาบซึ้งของมิสเตอร์หยางนั้นยังจำเป็นต้องดู หลังจากนี้มันไม่สำคัญว่าเขาจะพูดออกมามากสักแค่ไหน นี่ไข่ยีนสำหรับเจ้า เจ้าควรจะฝึกมันและพกมันติดตัวไปไหนมาไหน มันจะมีคุณค่ากับตัวเจ้าอย่างมาก หานเซินวางไข่ยีนของเพียวไรสลามันเดอร์ในมือของมิสเตอร์หยาง มิสเตอร์หยางนั้นเป็นคนที่มีความรู้กว้างขวางถึงแม้เขาจะไม่เคยเห็นไข่ยีนของเพียวไรสลามันเดอร์มาก่อน แต่เขาก็เคยได้เห็นในอินเทอร์เน็ต ตอนนี้เมื่อเขาได้เห็นมันกับตา เขารู้สึกตกใจอย่างมาก เขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่า นายท่าน นี่นี่มันไข่ของเพียวไรสลามันเดอร์อย่างนั้นเหรอ ข้าโชคดีและไปพบพวกมันสองสามใบเมื่อไม่นานมานี้ หานเซินพูด มิสเตอร์หยางพูดอะไรไม่ออก ไข่ยีนเพียวไรสลามันเดอร์ระดับราชันนั้นเป็นอะไรที่หายากมากๆ แค่ไข่ของพวกมันใบเดียวก็สามารถขายได้ในราคาสูงแล้ว แต่หานเซินพูดว่าเขาพบพวกมันสองสามใบด้วยบังเอิญ มิสเตอร์หยางคิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อ เออเออจริงด้วยนะเออด้วยฐานะของนายท่านที่แม้แต่เทพสปิริตก็ยังต้องเคารพ การได้รับไข่ยีนของเพียวไรซามันเดอร์แค่สองสามฟอง คงจะไม่ใช่เรื่องยากอะไรสำหรับคนอย่างนายท่าน มิสเตอร์หยางไม่เชื่อว่าหานเซินจะโชคดีขนาดนั้น เจียงปู้กู้เพิ่งจะพูดถึงเพียวไรซาลามันเดอร์เมื่อไม่กี่วันก่อน และตอนนี้หานเซินก็ได้พวกมันมา แม้แต่เทพที่จุติลงมาจากท้องฟ้าก็ไม่โชคดีขนาดนั้น หานเซินเรียกโฮลี่เวิร์นไวเดียออกมาและพามิสเตอร์หยางกลับไปที่สถานี teleport ถึงแม้เจียงปู้กู้จะอยู่ที่โรงแรม แต่เขาเคยสาบานว่าจะไม่ต่อสู้ ถึงแม้เขาจะต้องถูกฆ่าตายก็ตาม ด้วยเหตุนั้นหานเซินจึงกังวลว่ามันอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้น โชคดีที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงที่เขาไม่อยู่โรงแรม แต่ทว่าภายในห้องนั่งเล่นนั้นมีชายหัวโล้นคนหนึ่งกำลังนั่งคอยอยู่ เขากำลังพูดด้วยระดับเสียงที่ฟังดูน่ารำคาญ บอนกาย ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ หานเซินขมวดคิ้ว เขาไม่เคยบอกบอนกายว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหน บอนกายหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าน้องหาน ที่นี่เป็นเมืองหลวงนะ ถ้าข้าต้องการจะหาเจ้า มันไม่มีทางที่เจ้าจะซ่อนตัวจากข้าได้ <laughs> ทำไมเจ้าถึงได้ตามหาข้า หานเซินไม่อยากสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นมากจนเกินไป ยังไงซะ เขาก็เป็นคนที่มาจากอีกโลกหนึ่ง หานเซินแตกต่างไปจากซินซิวที่ต้องการจะทำลายกฎและพาซินหวานเอ๋อที่เกิดใหม่กลับไป หานเซินไม่ได้คิดที่จะทำอะไรแบบนั้น เขาแค่ต้องการจะกลับไปยังโลกที่เขาจากมาเท่านั้น ด้วยเหตุนั้นมันไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องทำอะไรแบบนั้น เขาไม่จำเป็นต้องสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนหลายๆคน แน่นอนว่าข้ามีเรื่องดีจะมาบอกเจ้า บอนกายพูดหลังจากนั้นเขาก็นำแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งออกมาโบกไปมาตรงหน้าของหานเซินราวกับว่าเขากำลังอวดของดี เจ้ารู้ไหมว่านี่มันคืออะไร ไม่ ข้าไม่รู้ หานเซินส่ายหัว ลองเดาสิ บอนกายดูตื่นเต้น ข้าไม่เดา ถ้าไม่มีเรื่องสำคัญอะไร เจ้าก็ไปได้แล้ว ข้ากำลังเหนื่อยและต้องการจะพัก หานเซินต้องการจะไล่ให้เขาไปให้พ้นพ้น สั่งเถอะ ให้ข้าบอกเจ้าเอง บอนกายทำเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ยินอะไร เขาโบกกระดาษในมือและพูดด้วยสีหน้าอวดดีว่า นี่คือบัตรเชิญ มันเป็นบัตรเชิญไปงานวันเกิดของเฟิงเฟยเฟย เจ้ารู้จักเฟิงเฟยเฟยสินะ นางเป็นหนึ่งในสามนักร้องที่โด่งดังที่สุด นางมีพรสวรรค์มากๆ สักวันหนึ่ง นางจะกลายเป็นราชินีของการร้องเพลง นางงดงามมากๆ แค่รอยยิ้มของนางก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้ชายทุกคนเป็นบ้าตาย แม้แต่พวกชนชั้นสูงของอาณาจักรซินนี้ก็มีผู้คนได้รับบัตรเชิญแบบนี้ไม่กี่ใบ หลังจากที่พูดแบบนั้นบอนกายก็เข้ามาข้างหูของหานเซินและกระซิบว่า ข้าเป็นเพื่อนสนิทของเฟิงเฟยเฟย ด้วยเหตุนั้นข้าจึงได้รับบัตรเชิญนี้มา เจ้าเป็นพี่น้องของข้า ดังนั้นข้าจะพาเจ้าไปพบกับหญิงที่งดงามคนนั้น ข้าไม่สนใจ หานเซินตอบปฏิเสธในทันทีเขาเคยเห็นผู้หญิงที่งดงามมามากในชีวิต และถ้าให้พูดตามตรง เขากลัวว่ามันจะไม่มีมนุษย์คนไหนที่จะงดงามไปกว่ากูชิงเฉิงอีกแล้ว ถึงเฟิงเฟยเฟยจะงดงาม แต่เธอก็ไม่ได้งดงามพอที่จะทำให้หานเซินตกตะลึง แถมเขาก็เคยเห็นเฟิงเฟยเฟยและเธอก็ไม่ได้พิเศษอะไร เออเออไม่มีทาง เจ้าไม่สนใจเฟิงเฟยเฟยได้ยังไง อย่าบอกนะว่าเจ้า บอนกายพูดและจ้องมองไปที่หานเซินด้วยสายตาแปลกๆ หานเซินขมวดคิ้ว เจ้ากำลังคิดอะไรของเจ้า ข้าแค่ไม่อยากเสียเวลากับผู้หญิงคนหนึ่งเท่านั้น เออ ผู้หญิงคนหนึ่งอะไรกัน เฟิงเฟยเฟยคือผู้หญิงในความฝันของผู้ชายทุกคน ทุกคนรู้ในเรื่องนั้น บอนกายยิ้มและพูดต่อว่า แถมครั้งนี้ยังมีคนใหญ่คนโตมาร่วมงานมากมาย ข้าได้ยินมาว่ามีแม้กระทั่งคนที่เป็นขุนนางเลือดพระเจ้ามาเข้าร่วมงานในครั้งนี้ด้วย ถึงแม้เจ้าจะไม่สนใจเฟิงเฟยเฟย เจ้าก็ควรไปพบกับคนพวกนั้น หานเซินคิดว่าบอนกายพูดนั้นมีเหตุผล เขาไม่ได้รู้อะไรมากเกี่ยวกับคนชั้นสูงของอาณาจักรซิน และเขาก็ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับขุนนางเลือดพระเจ้าเช่นกัน มันคงจะดีถ้าเขาลองไปพบกับคนพวกนั้นดู บอนกายสัมผัสได้ว่าหานเซินยังคงลังเล ดังนั้นเขาจึงพยายามพูดโน้มน้าวเพิ่มอีก สุดท้ายแล้วเขาก็โน้มน้าวให้หานเซินไปเข้าร่วมงานวันเกิดของเฟิงเฟยเฟยได้สำเร็จ ในตอนที่พวกเขาไปถึงงานวันเกิด หานเซินก็ได้รู้ว่าเรื่องที่พวกเขาเป็นเพื่อนสนิทกันนั้นเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพ งานวันเกิดถูกจัดในปราสาทที่ใหญ่โตและมันมีแขกมาเข้าร่วมงานเป็นพันๆคน บอนกายก็เป็นหนึ่งในแขกที่มาเข้าร่วมงาน เขาแค่ไปที่นั่งเพื่อดื่มกินเท่านั้น เขาไม่แม้จะมีโอกาสได้พบกับเฟิงเฟยเฟยเป็นการส่วนตัว โชคดีที่หานเซินไม่ได้ไปที่นั่นเพื่อพบกับเฟิงเฟยเฟย เขากินอาหารร่วมกับบอนกาย ขณะที่อีกฝ่ายแนะนำผู้คนที่อยู่รอบๆให้กับเขาฟัง ตอนที่ สามพันเก้าสิบสาม ร้องเพลง เจ้าเห็นคนที่ทำท่าอวดดีนั่นไหม บอนกายถามขณะที่มองไปที่ทิศทางของชายคนหนึ่ง นั่นคือหนึ่งในสี่มิสเตอร์ชื่อดังของเมืองกำแพงหยก เขาคือมิสเตอร์ก็อดวัน หานเซินมองตามสายตาของบอนกายและเห็นชายที่ดูหล่อเหลาและสง่างามมากๆคนหนึ่ง เขาดูเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่มีสาวๆเป็นดาวเคราะห์โคจรรอบตัวของเขา เมื่อดูจากท่าทางของเขา ผู้คนก็คิดว่าเขาเป็นคนที่มีมารยาท เขาดึงดูดความสนใจของผู้คนหลายคน ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจบ่อยครั้ง เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา มิสเตอร์ก็อดวัน ทำไมชื่อของเขาแปลกๆจัง หานเซินถามด้วยความสับสน ก็อดวันเป็นแค่สมญานาม ชื่อจริงของเขาคือกงเจิ้นจุน เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงตั้งแต่ยังเด็ก เขามักจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่ง และเขาไม่เคยเป็นอะไรอย่างอื่นนอกจากอันดับที่หนึ่ง นั่นเป็นเหตุผลที่เขาได้สมญานามว่าก็อดวัน บอนกายพูดต่อไปว่า ก็อดวันคิดว่าเจ๋งมากเหรอ แต่ในความจริงแล้วเขาก็เป็นแค่คนขี้ขลาดคนหนึ่ง มีแค่ผู้หญิงที่ไม่รู้เกี่ยวกับตัวจริงของเขาเท่านั้นที่หลงใหลในตัวเขา ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าก็ต้องขออภัยด้วย ขณะที่หานเซินและบอนกายกำลังกระซิบคุยกันสองคน จู่ๆก็มีเสียงใครบางคนดังมาข้างๆพวกเขา มันเป็นเสียงของมิสเตอร์ก็อดวัน เขาเข้ามาอยู่ข้างๆพวกเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เจ้าคือหานเซินสินะ มิสเตอร์ก็อดวันหันไปมองที่หานเซิน เจ้ารู้จักชื่อของข้าได้ยังไง หานเซินสับสน มิสเตอร์ก็อดวันยิ้มอย่างเป็นปริศนา เรื่องวงในของเมืองกำแพงหยกนั้นแพร่กระจายอย่างรวดเร็ว มันเป็นเรื่องยากที่จะซ่อนเรื่องที่ใหญ่โตอย่างความตายของกงซูจิ้นได้มิด มันจึงแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่รู้ถึงเรื่องนั้น แต่ข้าก็ได้แต่เดาว่ามันเป็นฝีมือของเจ้าอย่างนั้นสินะ มิสเตอร์ก็อดวัน เจ้าต้องการจะบอกอะไรกับข้า หานเซินถามอย่างเย็นชา สีหน้าของเขายังคงสงบนิ่งไม่เปลี่ยนแปลง มิสเตอร์ก็อดวันยิ้ม เจ้าอย่าได้เข้าใจเจตนาของข้าผิดไป ข้าไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเจ้า ถึงแม้จะเป็นเพียงแค่ข่าวลือ และทางตระกูลกงซูไม่ได้ออกมาเปิดเผยว่ากงซูจิ้นตายยังไง แต่พัดที่ข้ากำลังเห็นในมือของเจ้านั้น ข้าเคยเห็นมันอยู่ในมือของฮาวานองเย่มาก่อน ตอนนี้ฮาวานองเย่ก็หายตัวไปเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเหตุผลที่ข้าทำการสันนิษฐานไปแบบนั้น สีหน้าของบอลกายเปลี่ยนไป แต่หานเส้นยังคงสงบนิ่ง เขามองไปที่มิสเตอร์ก็อดวันและตอบกลับไปว่า แล้วจะยังไง เจ้าจะพยายามจะล้างแค้นให้กับกงซูจิ้นอย่างนั้นเหรอ มิสเตอร์ก็อดวันส่ายหัว เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ถึงแม้กงซูจิ้นจะเป็นหนึ่งในมิสเตอร์ที่ชื่อดังเหมือนกับข้า แต่ข้าไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกับเขา ข้าไม่ได้สนใจว่าเขาจะอยู่หรือตาย ข้าเพียงแค่เข้ามาหาเพื่อยืนยันข้อสันนิษฐานของตัวเองเท่านั้น และข้าต้องการ และข้าก็ต้องการจะรู้จักกับยอดฝีมือที่ฆ่าคงซูจิ้นได้ หนึ่งในสี่มิสเตอร์ชื่อดังต้องการจะพบข้า หานเส้นพูดอย่างขาดความกระตือรือร้น ว้าว ข้ารู้สึกดีจริงๆ มิสเตอร์ก็อดวันถอนหายใจ เฮ้ย สี่มิสเตอร์ชื่อดังอะไรกัน บางทีสามัญชนอาจจะคิดว่าสมญานามนั้นเป็นอะไรที่เท่ แต่สำหรับขุนนางที่แท้จริงแล้ว ชื่อของมิสเตอร์นั้นไม่ได้ต่างอะไรจากนักร้อง มันก็เป็นแค่ความบันเทิงของผู้คนเท่านั้นเอง มันถือเป็นเกียรติของข้ามากกว่าที่มีโอกาสได้พบกับมิสเตอร์หาน ข้าแค่รู้สึกเสียดายที่พวกเราพบกันช้าเกินไป ที่นี่ไม่ใช่สถานที่สำหรับการสนทนากัน พวกเราควรคุยกันในภายหลัง มิสเตอร์ก็อดวันโค้งคำนับและเดินจากไป ทำไมเจ้านี่ถึงชอบทำตัวลึกลับ บอนกายสับสน เขาไม่รู้ว่าทำไมมิสเตอร์ก็อดวันถึงเข้ามาหาพวกเขาและพูดบางสิ่งที่น่าสับสนก่อนที่จะเดินจากไป หานเซินต้องการจะพูดบางสิ่งแต่ความสนใจของเขาถูกดึงดูดไปที่เฟิงเฟยเฟยซะก่อน เฟิงเฟยเฟยในตอนนี้นั้นดูแตกต่างจากตอนที่หานเซินพบในหุบเขาในคลายมาก เฟิงเฟยเฟยในตอนนี้ดูมีรัศมีราวกับว่าเธอมีแสงศักดิ์สิทธิ์ห่อหุ้มรอบตัว ผมดำของเธอเป็นรอนๆและมันเรืองแสงศักดิ์สิทธิ์ ถ้าใครมองเข้าไปในดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของเธอ มันทำให้พวกเขาต้องหลบตาด้วยความอับอาย เหมือนกับว่ามันเป็นการดูหมิ่นที่จะชายตาไปมองเธอ ทั้งหมดที่ผู้คนที่จิตใจอ่อนแอจะทำได้แค่หลบสายตาของเธอ เฟิงเฟยเฟยห้อมล้อมไปด้วยขุนนางมากมาย เธอเป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์ที่มีดาวเคราะห์โคจรรอบตัว ถึงแม้เธอจะเป็นขุนนางแต่กำเนิดมันก็ไม่ได้ปกปิดความน่าทึ่งของเธอ เธอเป็นบุคคลที่โดดเด่นอย่างแท้จริงบอนกายเกือบจะมีน้ำลายไหลออกมาจากปาก เขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกับเฟิงเฟยเฟย แต่เขาไม่แม้แต่จะเข้าไปใกล้เธอ มันไม่มีทางที่เขาจะเป็นเพื่อนสนิทกับเฟิงเฟยเฟยไปได้ บอนกายพูดอย่างตื่นเต้นว่า มัน มัน มันกำลังจะเริ่มแล้ว ในที่สุดมันกำลังจะเริ่มแล้ว อะไรจะเริ่ม หานเซินถามด้วยความสับสน ในงานวันเกิดทุกปี เฟิงเฟยเฟยจะร้องเพลงหนึ่งเพลงเพื่อขอบคุณแขกที่มางานวันเกิดของนางบอนกายมองเฟิงเฟยเฟยที่อยู่บนเวทีด้วยความตื่นเต้นอย่างมาก ดวงตาของเขาเกือบจะเปลี่ยนเป็นรูปหัวใจ หานเซินถาม เจ้าไม่ได้ดูวิดีโอของเฟิงเฟยเฟยร้องเพลงบนอินเทอร์เน็ตหรือยังไง มันไม่เหมือนกันอย่างนั้นเหรอ บอนกายไม่เห็นด้วยและตอบกลับว่า ไม่ มัน มันจะเหมือนกันได้ยังไงกัน การได้เห็นกับตาตัวเองกับการได้เห็นผ่านวิดีโอนั้นแตกต่างกันอย่างมาก ความรู้สึกจากการได้ฟังการร้องเพลงด้วยการรวมร่างกับยีนเลสระดับพระเจ้าโซนิกฟีนิกซ์ของนางเป็นสิ่งที่หาฟังบนอินเทอร์เน็ตไม่ได้ หลังจากพูดอย่างนั้นบอนกายก็หยุดพูดทั้งงานปาร์ตี้เข้าสู่ความเงียบสงบทุกอย่างมืดลงไป หลังจากนั้นเสียงของผู้หญิงดังขึ้นจากบนเวที เสียงนั้นฟังดูเหมือนกับเสียงของแฟรี่จากสวงสวรรค์ เมื่อได้ยินมันหัวใจของผู้คนก็ถูกสะกด มันทำให้ผู้ฟังอดไม่ได้ที่จะปล่อยตัวเองไปตามเสียงเพลงของเธอ หลังจากผ่านไปสักพัก มีแสงฉายไปบนเวทีโฟกัสไปที่ร่างกายของเฟิงเฟยเฟย เธอดูเหมือนกับ fairy ตัวจริง ทั้งร่างกายของเธอดูเหมือนจะเรืองแสงศักดิ์สิทธิ์ออกมา ริมฝีปากของเธอเปิดออก และเสียงของเธอก็ดังไปทั่วทั้งห้องโถง มันเข้าไปในหัวใจของทุกคน และทำให้อดไม่ได้ที่จะเต้นตามทำนองของเสียงเพลง ในตอนที่เพลงไปถึงท่อนกลาง สถานที่แห่งนั้นก็เงียบสงัด ขนาดที่ไม่มีแม้แต่เสียงนกร้องดังให้ได้ยิน ทุกคนนั้นถูกสะกด พวกเขามองไปที่เฟิงเฟยเฟยด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา ผู้หญิงบางคนที่หัวใจอ่อนไหวนั้นร้องไห้โฮออกมา นี่การร้องเพลงแบบนี้เป็นสิ่งสำคัญสำหรับงานวันเกิดอย่างนั้นเหรอ หานเซินพูดอะไรไม่ออก เฟิงเฟยเฟยร้องเพลงได้ไม่เลว แต่เธอไม่ได้ใช้ยีนเลสธาตุเสียงช่วย มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เพลงของเธอจะมีประสิทธิภาพขนาดนี้ ต้องยอมรับว่าเธอมีพรสวรรค์ในเรื่องของการร้องเพลงและการใช้ยีนเลสธาตุเสียง แต่นั่นไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับเขา หานเซินไม่ได้รู้สึกอะไรเกี่ยวกับเสียงดนตรีมากนัก เขาแค่รู้วิธีการเป่าซุนไม่กี่เพลง และเขาก็ไม่ได้เล่นมันได้ดีอะไรนัก ผลของยีนเลสก็ไม่ได้ผลกับเขาเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเหตุที่หานเซินคิดว่าเฟิงเฟยเฟยร้องได้ไม่เลวเท่านั้น เขาไม่ได้ถูกสะกดโดยเสียงเพลงเหมือนกับคนอื่นๆ ในเวลานี้ภายในงานปาร์ตี้แม้แต่ขุนนางที่แท้จริงก็เปิดหัวใจของพวกเขาเพื่อจะฟังการร้องเพลงของเธอ ถึงแม้พวกเขาจะป้องกันพลังเสียงได้ แต่ไม่มีใครพยายามหยุดมันเอาไว้ พวกเขาปล่อยให้ตัวเองไปกับเสียงเพลง ไม่ว่าหานเซินจะมองไปทางไหน ทุกคนก็ดูเหมือนกับว่ากำลังถูกสะกดจิต มันทำให้เขาดูแตกต่างจากคนอื่นอย่างเห็นได้ชัด มันทำให้เฟิงเฟยเฟยสังเกตเห็นเขาในตอนที่เธอมองไปที่ผู้ชมที่อยู่ด้านล่าง ทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ได้ เฟิงเฟยเฟยรู้สึกแปลกใจที่ได้เห็นหานเซินที่นี่ เธอสังเกตเห็นว่าเขาเอาแต่มองไปรอบๆราวกับว่าเขาไม่ได้สนใจฟังเพลงของเธอ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกรำคาญ
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาต่อกันวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนทั้งเถ้าแก่แล้วก็พี่หานแล้วก็ เจ้าของร้านซูด้วยนะครับผมผมจะลงให้นะทุกคนในวันพรุ่งนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงจะลงได้แค่คลิปเดียวในวัน ศุกร์นี้นะ เอ้ยวันเสาร์นี้นะ โอเคครับ แล้วเจอกันทุกคนขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนขอบคุณทุกอย่างเลยครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปละแล้วเจอกัน